สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ป้าเนยก็วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ holiday นะคะ ช่วงโลมาพักผ่อนค่ะ holiday อาทิตย์แรกก็เข้าป่า เข้าป่าอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้าน อยู่หลังบ้าน <coughs> ทานโทษค่ะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรค่ะ อยู่ว่างๆ ก็เห็นดอกไม้หลังบ้านมันสวยดีก็เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นดอกดาวเรืองสีว่าเหล่ว่าเหล่สีครีมเหรอคะ สีครีมหรือสีเหลืองอ่อนๆนะคะ ดอกใหญ่มาก อันนี้เป็นดอกป๊อปปี้ค่ะ ดอกป๊อปปี้ เขาบานเยอะมากเนี่ย ที่เขาบานแล้วโรยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีลูก มีเมล็ด เดี๋ยวป้าเนยจะเก็บเมล็ดเขาไปหว่าน หว่านแถวริมรั้วแปลงผักนะคะ ส่วนอันนี้ก็ลาเวนเดอร์ มันดึกน้ำแหม ฝนตกเยอะไปหน่อยแล้ว กระถางไม่ได้ระบายน้ำก็เลยไปแล้วค่ะ ลาเวนเดอร์ของป้า และส่วนตัวนี้เป็นดอกบัวตองนะคะ ดอกบัวตองบ้านเรา เธอดอกกับต้นเธอไม่สมดุลกันเลยค่ะ ไม่ balance กันเลย เวลาเธอมีดอกเยอะๆ เธอจะเนี่ย เธอจะโน้มลงมาแบบนี้เพราะว่าเธอหนักดอก เอาลูกฉัน ดอกเธอสวยแต่ว่าปักแจกันก็ไม่น่าจะทนนะคะ สวยมาก แล้วก็ป้าจะพามาดูดอกกุหลาบ ดอกใหญ่มาก ปีนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ มีหนอนมาเจาะนะ เธอบานดอกเท่ากำปั้นเลย แล้วก็ดอกกุหลาบสีม่วงของป้า ป้าชอบมากเลย บานครั้งแรกหนอนเจาะจนพรุนไปหมดค่ะ แต่อันนี้เป็นรุ่นสอง รุ่นสองนี่ น่าจะโอเคอยู่ ไม่มีหนอนแล้วค่ะกำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่เต็มเลย ลูกสาวซื้อให้วันแม่หลายปีแล้วค่ะ ป้าเนยเอามาปลูกไว้ตรงนี้ เขาก็จะขึ้นมาทุกปีทุกปี กุหลาบสีม่วงสวยค่ะสวย แล้วตัวนี้เป็นซื่อโฮเป ออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ถ้าแปลก็คือ ต้นเงินต้นทองหน้าฝน แล้วพอเขาโดนอากาศเย็นนะคะ จากสีขาวๆเนี่ย เขาจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆ สวยค่ะ ดอกเต็มต้นเลยว่าจะฟันทิ้งก็เสียดาย แต่เธอแผ่กิ่งก้านสาขาเต็มเต็มบริเวณเลยค่ะ อันนี้กุหลาบหนูของป้าเนยค่ะ ดูออกดอกเต็มไปหมด แต่อันนี้เขากำลังเริ่มจะโรยแล้วค่ะป้าเนยจะมาเก็บดอกของเขาตากแห้งให้ลูกสาว ลูกสาวทำกาแฟป้าเนยชอบกินชากุหลาบมาก อร่อยแล้วก็ระบายดีด้วยนะคะ แต่อันเนี้ยเราจะเก็บไปเวลาลูกสาวทำชากุหลาบแล้วก็โรยหน้านิดนึง เอาไปแต่งหน้า สีสันสวยมาก ไม่มีกลิ่นค่ะไม่มีกลิ่นเลย แต่ตัวกุหลาบสีชมพูของป้าเนยนั้นกลิ่นหอมมาก นะคะป้าเนยจะเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะโรยทิ้งอยู่ดีนะ เก็บตากแห้ง เวลาลูกสาวทำชา ก็เอาไปโรยหน้าตกแต่ง ได้แล้วค่ะหนึ่งถาดเอาไปผึ่งลมไว้นะ ป้าเนยจะให้ดู ผักแพรวค่ะงามงาม ต้องมีเมนูแกงเห็ดแล้วเย็นนี้นะอันนี้ก็แมงลักฟินค่ะ กลิ่นก็คล้ายคลึงนะคะ คล้ายคลึงอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้นี่ งามงาม ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะแต่ว่า กลิ่นเขาดีมากแต่ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเลย หอมหอมหอม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ เอาดอกไม้สวนหลังบ้านมาฝาก ค่ะป้าเนยไปตากแห้งแล้วนะ โอเคค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปของป้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ